สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้หยุดอยู่บ้านนะคะ กินลูกพลับกันค่ะ คากินะคะ นี่ค่ะลูกพลับญี่ปุ่นนะคะ เริ่มออกแล้วค่ะ เต็มเลยค่ะ ตอนนี้ก็เมื่อวานพ่อเอามาให้นะคะ ก็เลยปอกกินซะเลยค่ะวันนี้ อันนี้จะกินแล้วจะขับถ่ายดีมากเลยนะคะ กินเยอะๆแล้วท้องผูกนี่จะหายเลยค่ะ บอกเลยค่ะตอนนี้หวานมากค่ะลูกพลับ หวานอร่อยค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะที่ญี่ปุ่นวันอาทิตย์ค่ะ ถ้าลมพัดไม่แรงนะคะ แต่วันนี้ลมพัดจะแรงหน่อยค่ะ ถ้าลมไม่พัดนี่อากาศจะดีมากค่ะ อยู่ที่ สิบแปด องศานะคะตอนนี้ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ บายบายว่าจะออกไปซื้อกับข้าวกันนะคะ อากาศดีมากๆค่ะ อืม หวานมากค่ะ อร่อย ลองซื้อกินนะคะที่ประเทศไทยตอนนี้ของฟุกุชิมะก็คิดว่าไปประเทศไทยแล้วนะคะ เพราะว่าของจังหวัดฟุกุชิมะจังหวัดที่สีอยู่นี่ลูกพลับจะส่งไปประเทศไทยนะคะ บอกเลยค่ะ อร่อยไม่ผิดหวัง ถ้าซื้อแล้วไม่ผิดหวังนะคะ เป็นลูกพลับจากญี่ปุ่น ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นจะเรียกคากินะคะ อืม เนี่ยค่ะ อร่อยสุดๆค่ะ ไปซื้อได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ต่างจังหวัดหรือเปล่านะคะ แต่ที่กรุงเทพมีแน่นอนค่ะ ของฟุกุชิมะนะคะ จากจังหวัดฟุกุชิมะเนี่ยอร่อยแน่นอนไม่ผิดหวังนะคะ ลูกพลับค่ะ แล้วก็คนจีนชอบซื้อกินนะคะ ถึงจะแพงแค่ไหนก็คือซื้อกินแล้วไม่ผิดหวังค่ะ ลองซื้อกินกันนะคะ วันนี้ได้อยู่บ้านก็เลยได้ปอกกินแล้วก็ชิลๆกับการพักผ่อนซะหน่อยค่ะวันนี้ จริงๆแล้วลูกชายจะไปเล่นเทนนิสนะคะ ซ้อมเทนนิสค่ะ เรียนชูนะคะ ไปซ้อมเทนนิส แต่ไข้ขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ไปสาธารณศึกษามาแล้วก็ไข้ขึ้นค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปซ้อมเทนนิสค่ะ ก็เลยหยุดอยู่บ้านนอนไข้ขึ้นอยู่ข้างบนค่ะ <laughs> กินข้าวเสร็จกินยาแล้วก็ให้ดื่มน้ำมากๆ แล้วก็ขึ้นไปนอนแล้วค่ะ เลยไม่ได้ออกไปข้างนอกกันเลยค่ะวันนี้ ถ้าได้ออกไปข้างนอกไปซ้อมเทนนิสหรือไปอะไรก็วันนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ อากาศดีมากๆ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไปค่ะ มาเลยนะคะทุกคน ลองซื้อกินนะคะที่ประเทศไทย ลูกพลับค่ะ โอเคนะคะ วันหยุดนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะคะ เที่ยวกันให้สนุกนะคะ และดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ พรุ่งนี้ต้องทำงานต่อนะคะ สู้ๆค่ะ สนุกสนุกกับวันหยุดนะคะ สวัสดีค่ะ